ไออูอู บอสเอฟดีโหมดเอาไว้ ไม่เป็นไรนะ เอาละครับ เอาละครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมใครได้ยินบ้างครับใครได้ยินบ้าง วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้ว เรากำลังจะโหลด นี่เลย pet docter นะครับเราก็ได้ไปโหลดจากเว็บเขามานะครับ โหลดจากเว็บนะครับแต่เราจะทิ้งเป็นลิงก์ที่เราทำเองนะครับ ลิงก์นี้สามารถโหลดได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ pet docter เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ skip ก่อนโอเคนะครับพอโหลดเสร็จแล้ว เราก็จะเปิดกันเลยนะครับปิดก่อนปิดก่อน ก็จะเป็นแอป pet docter นะฮะแล้วก็เข้าไปเลย เราจะ skip นะครับ มันไม่ต้องหรอก
Toca Boca.
โอเคครับ โอเค นี่ครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ รอสักพักนะครับ เบาเสียงก่อนนะ นะฮะเหมือนพี่แป้งเป๊ะเลยนะฮะอ่าเราจะไปช่วยไอ้นกก่อนนะฮะเหมือนพี่แป้งเป๊ะเลยนะฮะ อึ๊บ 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 แล้วพอเสร็จปุ๊บก็ต้องให้รางวัลนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเจ้าตัวนี้มันตะกะว่ะ เราก็จะกินหมดนะ ต้องให้หมดนะต้องให้อาหาร นกก็จะหลับนะครับรอโหลดสักพักหนึ่งนะ เน็ตไม่ได้แรงนะครับ ไปเราจะลองไปช่วยเจ้า เจ้าไข่ดูไหมไข่มันเป็นอะไร นี่ออกมาแล้ว โอ้เป็นงูอยู่ในไข่ งู อยู่ในไข่โอ้ยแมลงแมลง โอเคครับ มันจับยากนิดนึงนะ โอ้ ก็เนี่ยเนี่ยแหละเกมที่แป้งเล่นนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็บอกได้นะฮะ เราจะทำ เราจะสคริปต์นะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจ ต่อทำให้ดูนะครับ ตอนที่เรารักษาเสร็จแล้วนะเอ้ยไม่เอาดีกว่าให้ดูดีกว่า บีบบี เย็นนิดนึง อืบ อืบ ต้องทายาค้างนะ กดค้างครับ ต้องครบเป็นผื่นนะครับ มันหายากมากเลยครับเกมนี้มันเล่นยาก ทายา ต้องให้สิวยุบนะ หมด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  ทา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  ทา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  ทา ทา แล้วผมก็จะหนีไป แล้วมันก็จะกินแมลงวันแล้วผมก็ขี้เกียจจับแมลงวัน อ่ากินผีเสื้อ เอาเอาเอา โอเคนะครับก็เราขออนุญาตนะครับ ทำแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย